เออว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็จะจะมองมอง
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ วันนี้เราขอพาทุกคนทุกท่านนะคะมารับฟังธรรมะยามเช้า
มองในเชิงหลักวิทยาศาสตร์ อันหนึ่งก็เรียกว่า
จาก
ความทุกข์
ท่านพระครูปริยัติกิจธำรง
วันนี้พูดเรื่องความทุกข์เพราะมีคนหลายกำลังทุกข์อยู่
รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
บนความเปลี่ยนแปลงประมาณนี้
ใน งาน
สิ่งที่คาดหวังอาจจะไม่สมหวังก็ได้
ทำบุญตักบาตร โครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรพระกับช้าง
สมหวังก็ยังผิดหวังอยู่เรื่อย เป็นธรรมชาติ
ในหัวข้อธรรมะเรื่อง
มันเหตุและผลมันไม่ไม่เหมาะควรก็เป็นไปตามนั้นนะ
หลัก แห่งความทุกข์
คือตุลาจะมีทั้งสมหวังกับผิดหวังด้วยก็ได้
และการแก้ปัญหาสี่ประการนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาชม
แล้วก็จะบอกว่าความทุกข์ของคนเรานี่มันมีอยู่สี่ประเภทใหญ่ๆ
รับฟัง ธรรมะกัน ได้เลยนะคะ
ที่ประรบความทุกข์ไม่ใช่อะไรหรอก
สาธุ สาธุสาธ
ก็อยากให้เราไดุ้มองเห็นความจริงของชีวิตให้มากขึ้น หลักการง่ายๆเมื่อใดก็ตามถ้าเราเข้าถึงความจริงได้มากที่สุดความทุกข์จะน้อยลง แต่ถ้าเราติดในมายา เงาทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นประสบการณ์ของชีวิตเนี่ย เราก็จะทุกข์มากขึ้นเพราะมันห่างไกลจากความจริง ฉะนั้นสำคัญก็คือมองความจริงอย่างตรงไปตรงมา ประการแรกความทุกข์เพราะกรรม กรรมมันมีทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่ กรรมเก่าก็คือกรรมที่ส่งผลให้เรามาเกิด บางทีมันเป็นเศษกรรมที่หนักนะสังเกตบางคนทำท่าจะดีก็ไม่ดี มีปัญหาอุปสรรคอยู่เรื่อยนะ ก็เป็นเป็นประเด็นอยู่หลายส่วนนะเหมือนทำท่าจะไปแล้ว นะขนาดเจ้าคุณประกาศอยู่ ได้ยี่สิบวันก็ถอนประมาณนี้ เขาเรียกกรรมสมเด็จจะขึ้นเจ้าคุณหลวงพ่อรองสมเด็จจะขึ้นเป็นสมเด็จไม่กี่วันนะ ก็ถูกถอนบางทีบุพกรรมกรรมเก่าเราก็ไม่สามารถที่จะจะรู้ได้หรอกแต่ว่ามันก็เป็น เป็นกรรมที่ที่ทำให้เรามี ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป สังเกตไหมว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเราเรารับสิ่งเหล่านั้นได้ สิ่งเหล่านั้นมันก็มันก็เป็นประสบการณ์ของชีวิตมันก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมานะแต่ว่าถ้ารับไม่ได้เราก็จมอยู่กับมัน เราก็ทุกข์อยู่กับมันนั่นแหละวังวนถามมีคำถามอยู่ถามเจ้าของว่าทำไมทำไมอยู่เรื่อย ถ้าโจทย์นี้มันถามซ้ำๆซากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ความทุกข์มันก็จะหมักหมมอยู่ในในตัวเราค่อนข้างจะนาน แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเราปรับตัวได้ยอมรับได้ทุกอย่างมันก็มันก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไป ไม่มีอะไรมันเป็นเพียงประสบการณ์ของชีวิตที่ผ่านมากับตัวเรา ดังนั้นกรรมที่ส่งเรามาเกิดเนี่ยมันเป็นต้นทุนบางคนเกิดมาเนี่ยโหโตแบบพืดๆไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร แต่บางคนกว่าจะโตกว่าจะได้แต่ละสิ่งละอย่างเนี่ยเลือดแทบกระเด็นเนี่ยดังนั้นก็ต้นทุนชีวิตมันจึงต่างกันออกไป ดังนั้นเราต้องยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้ กรรมมันก็จะ ปรับเขาบอกแก้กรรมมันแก้ไม่ได้ แต่แก้พฤติกรรมใหม่แก้ได้ กรรมเก่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้มันได้หรอก แต่พฤติกรรมใหม่ที่เราจะไปต่อเนี่ยเปลี่ยนยังไง เหมือนโทษทีเหมือนเทศกาลงดเหล้าเข้าพรรษา โอ้ดูดีสดชื่น หลังออกพรรษาจัดเต็มเลยวันนี้ ซึ่งซึ่งจริงๆมาก็เคยแซวๆว่า เอ๊ะทำไมไม่งดเหล้าตอนออกพรรษา พอออกพรรษามันเก้าเดือน เข้าพรรษาแล้วไม่มีพวกจะกินด้วย มันก็เลยบอกว่าเออนายต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วลองงดสักเก้าเดือนนะกินไว้สามเดือน สามเดือนหันซ้ายกว่าไม่มีพวกไปกินด้วยก็เลิกไป มันเป็นพฤติกรรมที่เราสามารถปรับเปลี่ยน ก็เรียกแก้ทุกข์ด้วยพฤติกรรมเรานี่แหละ ไม่ต้องไปหาอะไร อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของของทุกข์ที่มันเกิดกับชีวิตเรา หรือกรรมใหม่ที่เราทำ กรรมใหม่ที่มันสั่งสมแต่ต้นทุนแห่งความทุกข์ให้แก่ชีวิตเนี่ย มันก็เป็นกรรมใหม่ ดังนั้นมันต้องเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนที่เหตุ เหตุของการกระทำนี่แหละ เหตุดีทำดีมันก็ได้ผลดี อันนี้เราต้องรู้จักในสิ่งที่มันเป็นจริงนั่นแหละ ไม่ต้องไปอ้อนวอนอะไรเยอะ <laughs> บางทีเหมือนสอบครูผู้ช่วยนะ มีต้องการแค่หนึ่งอัตรา แต่ว่าคนไปเป็นร้อยๆ ไม่รู้ เขาจะให้พรใครดีวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ มันก็ต้องเกิดจากความเชื่อมั่น เกิดจากความเหตุและผลที่เราทำมันส่งผลให้เราอย่างไง อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนี่ความทุกข์เพราะสังขารร่างกายเรา สังขารมันก็แก่ชราไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเข้าหกสิบแล้วนี่หกสิบเต็มแล้วนี่ <laughs> ท่านรองก็จะเกษียณแล้วเนี่ย แต่ก็ดีมีไข่ตุ๋นเป็นเพื่อนไม่เป็นไร เอ่อเขาเรียกเขาเรียกย้ายฐานความคิดออก หมายความว่า ภาษาเขมรก็จะสไลโกนมาเบาสไลเจ้ามาเดะ เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> คือคือ วิถีชีวิตมันเปลี่ยน ความรู้สึกมันเริ่มเปลี่ยน เหมือนเราเห็นลูกหลานตัวเล็กๆเดินมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มีความสุขละ หาความสุขที่มันง่ายๆหน่อย อย่าหาความสุขที่มันยาก ความสุขที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้มันง่าย ดังนั้นเราเราก็เองก็มองว่าสังขารร่างกายเรามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเรื่อย พอมันเปลี่ยนไปเรื่อยเนี่ย ถ้าเราปรับตัวไม่ได้นะ มันก็จะลำบากไปเรื่อยเหมือนกัน แต่ถ้าปรับตัวได้ก็ดูแลสุขภาพร่างกาย ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยลงทุนด้านสุขภาพเนาะ ลงทุนน้อย สังเกตไหม เราลงทุนในส่วนอื่นเยอะแยะมาก แต่ว่าสุขภาพเราลงทุนน้อย จริงๆด้านสุขภาพลงทุนไม่เยอะ ออกกำลังกายหน่อย ทานอาหารที่มันมีคุณค่ามีประโยชน์หน่อย มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตหน่อย มันก็จะทำให้สุขภาพเราก็แข็งแรงนะ ก็ดูดู ดูสุขภาพร่างกายเราเป็นสำคัญ เพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ย สุขและทุกข์อยู่ที่ใครนะ ส่วนใหญ่ก็ดูที่ ตัวเราใช่ปะ คนอื่นอาจจะสร้างประสบการณ์แห่งความสุขเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ดีอย่างเงี้ย จากความสำเร็จเราก็ทุกคนก็มุทิตา เดี๋ยวก็เห็นจะเห็นดอกไม้พุ่มดอกกุหลาบดอกไรสะพัดยามตุลานี่เยอะ ความสุขที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ในทางที่ดี อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ของชีวิตเรา แต่ว่าถึงที่สุดแล้วก็ดูที่ร่างกายสุขภาพร่างกายเรา นั้นเราจะทุกข์ก็เพราะร่างกายเรา บางคนใช้ชีวิตแบบโอ้ จัดหนักจัดเต็ม <laughs> ประมาณนี้แหละ ยามวัยหนุ่มนี่จัดเต็มมาก พอวัยชรามันก็เริ่มไอ้สิ่งที่เราจัดมาให้มันเริ่มมาเบียดเบียนเราอยู่เรื่อย ก็ ก็เป็นส่วนสำคัญ นั้นสภาพความทุกข์ที่เกิดจากร่างกายเราก็ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเรานี่แหละ ดูแลดีๆก็จะทุกข์น้อย ทุกประการที่สามนี่ทุกข์อยากจะ อยากจะบอกกล่าวคือทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลง เราเปลี่ยนรัฐบาลใหม่อย่างเงี้ยนะโซนะ พอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนี่ยเรารัฐบาลก็อยู่สี่เดือน แต่ว่าพอเป็นไปแล้วอาจจะมีข้ออ้างก็ได้ <laughs> เป็นไปแล้วก็อยากจะอยู่นานนะไม่เป็นไร ความเปลี่ยนแปลงเขาเรียกความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันมันสอดรับกับความรู้สึกของเรา เรามักจะชอบ เพราะเราชอบเราก็จะมีความสุข แต่ความเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราไม่ชอบเราอาจจะมีความทุกข์ความทุกข์ความกังวลตามมา ดังนั้นถามว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดแล้วเนี่ยทำยังไง จึงมีความจริงอยู่สองข้อ ความจริงหนึ่งเขาเรียกความจริงโดยสมมุติเนี่ยเหมือนเหมือนรัฐบาลมาทำหน้าที่ก็สมมุติว่าเป็นรัฐบาลชุดหนึ่ง นะ แล้วความจริงโดยสมมุติจะทำยังไงให้เรา สามารถที่จะสลัดทุกข์ได้ก็ยอมรับมันซะ ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ายอมรับได้ใจมันก็ปกติถ้ายอมรับไม่ได้เราก็มีเหตุมีผล มาอ้างอิงมาถามอยู่เรื่อยทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน หรือความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมองเหมือน บนพื้นฐานที่เราไม่รู้เลยว่าบ้านหนองจานเนี่ยจริงๆเขมรมาอยู่ตั้งสี่สิบปีใช่ไหม พอเกิดสงครามเราก็เพิ่งรู้ว่าเราไปยึดคืน จริงเขาก็อยู่มาตั้งนานใช่ไหมเราก็ไม่รู้เพิ่งมารู้ ไม่กี่วันเนี่ยที่ผ่านมาแล้วเกิดปัญหาเกิดประเด็นปัญหาแล้วอยู่ก่อนหน้านั้นทำไมไม่พากันแก้ไขอะไรเลยประมาณเนี้ย ใช่ไหม มันก็เกิดประเด็นเหล่านี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันมันไม่สอดรับกับความรู้สึกของเราเนี่ย เรามาจะมีความทุกข์กับมัน นั้นความจริงส่วนหนึ่งก็ความจริงสมมุติสมมุติบทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องทำอย่างเงี้ย ตอนนี้ท่านลองเกษียณหนังสือได้ในฐานะที่ลองพอ เลยสิ้นกันยาไปแล้วก็มาเกษียณเองก็ไม่ได้ละ บทบาทที่ถูกสมมุติขึ้นมันก็จบลงตรงเนี้ย อันนี้ความจริงเชิงสมมุตินะซึ่งซึ่งมันเป็นบทบาทสมมุติที่เราทำหน้าที่แต่ละอย่างละอย่างก็ ก็ถ้าทำหน้าที่ดีก็ยอมรับกันก็จบนะถ้าทำไม่ดีไม่ยอมรับกันปัญหาก็เกิด ทุกสังคมมิติทางสังคมก็เกิดขึ้น ความจริงประการที่สองเป็นความจริงที่ที่เป็นปรมัตถสัจจะก็คือเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยยังไงรับได้รับไม่ได้ก็ไปถูกไหม เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดอย่างเงี้ยเกิดการสูญเสียเนี่ยตอนนี้ก็เป็นห่วงว่าน้ำท่วมกำลังจะมา ถ้ามันเติมมาเรื่อยๆก็อาจจะท่วมใหญ่อีกรอบอ่ะตอนนี้ทะลักเข้ามาถึงสุโขทัยถึงเดี๋ยวก็ มาถึงปากน้ำโพเดี๋ยวก็ไหลมาเนี่ยนี่ก็ได้งานเข้าพอดี พอน้ำกำลังเติมมาเรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยถ้าเรารับได้มันก็ทุกข์ก็น้อยถ้าเรารับไม่ได้เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเรารับได้เราดูแลบริหารจัดการได้มันก็ทุกข์มันก็น้อย แต่ถ้าบริหารจัดการไม่ได้ความวุ่นวายก็จะตามมาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรมันเป็นความจริงที่ที่เราต้องยอมรับกันนะตอนนี้แม้แต่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าชาวบ้านที่อยู่ในแถวนู้นแถวบ้านตะเคียนแถวบ้านด่านนี่ก็ตกใจแล้วได้ยินเสียงตึ้มๆนี่ก็เตรียมอพยพแล้วเนี่ยอันเนี้ย มันเป็นสถานการณ์ที่มันมันผลกระทบต่อความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างต่อชุมชนชาวบ้านเรา นั้นสิ่งเหล่านี้ ทำยังไงให้ให้ที่จะแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้ ประการสุดท้ายก็คือมันเกิดจากใจเรานี่แหละ ก็เรียกความคิดเกิดจากการปรุงแต่งของใจ อาตมาพูดอยู่วันก่อนว่า ความทุกข์มันไม่ใช่ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ แต่ความทุกข์มันเกิดจากการปรุงแต่งของใจเรา เหมือนเอ่อที่นี่อาจจะชอบรัฐบาลชุดนี้ก็ได้อย่างเงี้ย อีกกลุ่มอาจจะไม่ชอบก็ได้ไม่ได้ถามว่าใครชอบไม่ชอบนะ มันเกิดจากอะไรเกิดจากจากการปรุงแต่งของใจเรานะ เพราะนั้นก็มองความจริงอย่างตรงไปตรงมามันเป็นประสบการณ์ของชีวิตมันก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์มันไป นะก็แต่ว่าเราก็ส่วนถึงที่สุดแล้วก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละจะสุขหรือทุกข์ อยู่ที่ปรับจูนกายใจเราให้สามารถปรับตัวอยู่ได้เหมือน เอ่อเจอฝนเราก็หลบหน่อยอย่างเงี้ยถ้าไม่หลบก็เป็นไข้เจอแดดเราก็จะหลบจะหลีกให้มันเป็นก็เราก็ปลอดภัย ประสบการณ์ของชีวิตที่มันเข้ามากับสู่ชีวิตเราเราก็รู้จักปรับยืดหยุ่นชีวิตเราก็เราก็อยู่ได้ไม่ทุกข์ แต่อย่างไรก็ตามพระพุทธองค์ก็ให้หลักสามอย่างสำหรับแก้ทุกข์เราหนึ่งทุกข์เพราะ แก้ทุกข์ด้วยการฟังฟังให้มากฟังให้เข้าใจ เหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมาบางทีนักข่าวเยอะเกินต้องทำประชาสัมพันธ์จังหวัด <laughs> ไอ้พวกยังไม่ได้แจ้งข่าวอะไรเลยหนีด่วนมานะ มาแล้วว่าเงี้ยอารามที่ที่ ข่าวข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ไม่รู้ บอกว่ามายังไงนี่โอ้เห็นเขาแจ้งข่าวว่ามีการยิงกันแล้ว ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็ต้องฟังให้มากเราก็บอกว่าฟังจากหน่วยงานหลักให้ได้ อย่าไปฟังนักข่าวที่แบบแค่ได้ยินเสียงปืนลั่นหนึ่ง <laughs> แตกตื่นกันอันเนี้ย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ฟังให้มากฟังให้เข้าใจให้มันชัดเจน เราก็จะแก้ปัญหาได้ แก้ทุกข์ได้ ประการที่สองเนี่ยก็คือ ถึงที่สุดแล้วเนี่ยสุขและทุกข์อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ก็เรียกอยู่ในที่อันสงบอันสงัดบ้างนะเหมือนเรา พอมีโอกาสได้พักบ้างอ่ะพักกายพักใจมันบ้าง มันก็จะเปลี่ยนความคิดนะคือเหมือนเราสถานการณ์อย่างนี้เราอยู่ตรงเนี้ย มันวุ่นวาย แต่พอเราหลบไปอยู่ที่หนึ่งอ่ะความวุ่นวายมันก็จบอย่างเงี้ย มันก็จบเป็นเรื่องๆไป บางเรื่องเราแก้ปัญหาชีวิตด้วย ด้วยอยู่ในเหมือนได้พักนะพักสมองพักอะไรไปบ้างปลดเปลื้อง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ ประการที่สามคือปัญญาตัวปัญญานี่แหละสำคัญที่เราแสวงหากันอยู่ ส่งลูกส่งหลานลงทุนมหาศาล แต่อาตมาก็ดีใจลึกๆอันหนึ่งก็คือ เงินเดือนปริญญาตรีมันสูงขึ้น ก็ถามลูกหลานว่าไปเรียนอยู่กรุงเทพเนี่ยค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ ห้าพันค่าเป็นอยู่เท่าไหร่ มารับเงินเดือนหมื่นห้าอาจจะพอไปเรียนหนังสือพ่อแม่ส่งแต่ละเดือนมันหมดไปเท่าไหร่ กลับมารับเงินน้อยกว่าที่เรียนจบมาซึ่งซึ่งมันไม่ใช่อ่ะเนาะ จริงๆมันควรจะจะเพิ่มให้ให้มันมันเหมาะมันควรแก่จบการศึกษามันจึงจะอยู่ได้ ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่ปัญญานี่แหละว่าเราจะเพิ่มองค์ความรู้ให้แก่สังคมอย่างไร ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ ให้อยู่ด้วยเหตุด้วยผล แก้ปัญหาด้วยด้วยสติปัญญานี่แหละนะก็จะเกิดคุณเกิดประโยชน์ก็อนุโมทนาเนาะ ก็ความเปลี่ยนแปลงนี่ก็คงจะทุกข์ไม่เยอะเท่าไหร่นะมั้ง <laughs> มีค่ายก็เรียกว่ามีค่าย ใครมีค่ายดีก็ว่ากันไปตามค่ายก็แล้วนะ ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยเนี่ยท่าน รองผู้ว่าใหม่นี่ ได้เลิกหรือยังประมาณนี้ <laughs> ผู้ตรวจก็เปลี่ยนไปเป็นหน้าที่แต่เราก็ดูความ เป็นไปได้นะไม่เป็นไรก็สมหวังยังผิดหวังและคนอื่นจะไม่ผิดหวังบ้างก็น่าเกลียดเกินไปอนุโมทนามีแต่ความสุขความเจริญกันอย่างทั่วหน้าทุกท่านเทอญรับพรนะ